พี่ทองหยอด พี่ทองหยอด พี่ทองหยอดไปไหนมา ทำไมนั่งตาหวานเชื่อมเลย มีความสุขเหรอ ไปจีบสาวมาเหรอ แม่ เห็นไหม นาขวัญสังเกตนะว่าพี่ทองหยอดตาหวานและอารมณ์ดีด้วย
ใช่ พี่น่ะ ไปจีบสาวแถวซอย สิบสามมา อุ้ยสาวน่ะ สวยน่ารักหุ่นดีทั้งนั้นเลยรู้ไหม นาขวัญเคยเห็นไหม สาวอ่ะ หน้าเขาจะ มอมมอมหน่อย ผิวสีแทน สีน้ำตาล น่ารัก น่ารักไม่อ้วนด้วย
แต่พี่ทองหยอดน่ะแก่แล้วนะ เขาจะชอบพี่ทองหยอดจริงไหม เขาจะมาหยอกพี่ เขาจะมาหลอกพี่ทองหยอดหรือเปล่า พี่ทองหยอดระวังตัวด้วยนะ รักอะไรเขานักหนา ชอบเขาหลงเขา โอ้ย พี่ทองหยอดเนี่ยบอกไม่ฟังเลย
นาขวัญ ไม่ต้องมายุ่งกับพี่นะ มันชีวิตของพี่ นาขวัญอย่ามายุ่งกับชีวิตพี่ ความสุขของพี่ เรื่องของพี่ไม่ต้องมายุ่งเลย ถึงพี่จะแก่แล้วพี่ก็ห้าวนะ
ก็เตือนเพราะหวังดีนั่นแหละ เตือนนิดเตือนหน่อยก็ไม่ได้ ไม่พอใจเลยนะ พี่ทองหยอด